สำหรับดาบอุจิคาตานะในเกม Elden Ring นั้นเราสามารถได้มามาทันทีถ้าเราเลือกคลาสของตัวละครเราเป็นซามูไร
ไม่โดน
แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่ทางเดียวที่เราสามารถหาดาบอุจิคาตานะได้ ซึ่งเราสามารถหาได้ต้นเกมจากใน dungeon โดยที่เราไม่จำเป็นต้องสู้กับศัตรูเลยแม้แต่ตัวเดียว
ไม่กลัวนะ
ซึ่งสำหรับวิดีโอนี้นอกเหนือจากวิธีหาดาบอุจิคาตานะในเกมแล้วนั้น ทางตอนท้ายของวิดีโอผมอยากจะไปพูดถึงในเรื่องของค่า stat ต่างๆ ที่เราจะได้จากดาบอุจิคาตานะรวมไปถึงเทคนิคเบื้องต้น สำหรับต้นเกม ทั้งหมดนี้จะเป็นไงเราไปดูกันเลยครับ สำหรับดาบอุจิคาตานะนั้นเราสามารถหาได้ที่ Death Touch Catacombs ซึ่งมันอยู่ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของโซน Storm Hill สำหรับคนที่เปิด map แล้วเราสามารถ fast travel ไปที่ Saints Bridge และ Death Touch Catacomb จะอยู่ฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือ อยู่บนภูเขาข้างหน้าเรา แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดแบบนั้นมันมีความจำเป็นที่เราจะต้องวิ่งตามทางเพื่อไปหา Death Touch Catacomb Dungeon ตัวนี้ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิด map เราสามารถวิ่งไปหา dungeon นี้ได้ โดยเราจะไปเริ่มที่ Storm Hill Shack ซึ่ง landmark ที่สำคัญนั่นคือมันจะมีหนึ่งใน เอ็น พี ซี ที่เราสามารถทำ quest กับเขาได้ ที่ใส่ผ้าคลุมสีแดง หลังจากนั้นเราจะวิ่งออกจาก Storm Hill Shack Checkpoint ตรงนี้ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่า North East ซึ่ง landmark ที่สำคัญที่เราต้องยึดนั่นคือซากตึกที่จมดินไปแล้วจะต้องอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรา หลังจากที่เราผ่านซากปรักหักพังมาแล้ว สิ่งถัดมาที่เราจะทำนั่นก็คือวิ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนเดิม มุ่งหน้าเข้าสู่ป่า ซึ่งสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเราได้ในการนำทางเรานั่นก็คือพื้นถนน สำหรับพื้นถนนในป่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นถนนดินที่ไม่มีหญ้าปกคลุม ซึ่งเมื่อเราวิ่งตามทางถนนดินที่ได้บอกไว้นั้น แลนด์มาร์คที่สำคัญต่อไปที่เราจะเห็นนั่นคือแคมป์ของศัตรู ให้เราวิ่งผ่านข้ามแคมป์นี้ไป หลังจากที่เราข้ามแคมป์ศัตรูมาเรียบร้อยแล้ว สิ่งถัดมาที่เราต้องทำทันทีนั่นก็คือวิ่งฝั่งซ้ายมือของภูเขา และขึ้นตามทางของภูเขาไปเรื่อยๆ Dungeon Death Touch Catacombs ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรา หลังจากที่เรามาถึง Death Touch Catacomb Dungeon เรียบร้อยแล้วนั้น สิ่งถัดมาที่จะพูดถึงนั่นคือวิธีการที่เราจะเข้าไปหา ดาบอุจิคาตานะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องสู้กับศัตรูเลยแม้แต่ตัวเดียว ซึ่งศัตรูที่เราจะเจอใน dungeon นี้มันจะเป็นโครงกระดูกทั้งหมด ซึ่งจริงๆวิธีจัดการกับมันนั่นก็คือเราจะต้องกำจัด เอช พี ของมันให้หมด และระหว่างที่มันกำลังชุบชีวิตตัวเองขึ้นมา เราจะต้องโจมตีมันระหว่างที่มันอยู่บนพื้น เราถึงจะสามารถจัดการกับมันได้ แต่ถ้าว่าในเคสนี้เราไม่จำเป็นต้องจัดการกับมัน สำหรับวิธีที่เราจะไปหา Uchigatana ใน dungeon นี้มันมีอยู่สองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเราจะต้องไปสับสวิตช์ ซึ่งเราสามารถหามันเจอได้เมื่อเราวิ่งตามทางของ dungeon ลงไปเรื่อยๆหลังจากที่เราสับสวิตช์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการวิ่งกลับทางเดิมที่เราวิ่งลงมา จนกระทั่งไปถึงบันไดชุดแรกที่เราเดินลงมาหลังจาก checkpoint เราจะไม่ขึ้นบันไดไป แต่เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอย ตรงตามทางไปเรื่อยๆ มันจะพาเราขึ้นไปบนระเบียง ซึ่งไอเทม Uchigatana มันจะอยู่ที่ศพบนระเบียงตรงนี้ครับซึ่งการที่เราสับสวิตช์เสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น นอกเหนือจากการที่เราจะได้ดาบอุจิคาตานะมันยังเปิดห้องบอสให้กับเราอีก ซึ่งบอสใน dungeon นี้มันเป็นหนึ่งใน Black Knife Assassins ซึ่งเป็นหนึ่งใน Optional Boss ที่เราจะเจอค่อนข้างบ่อย ถ้าเราลง dungeon ในเกม Elden Ring สำหรับดาบอุจิคาตานะนั้น Scaling ของ Attributes มันจะอยู่ที่ Strength กับ Dexterity แค่ สอง อันเท่านั้น ซึ่งเนื่องจากมันเป็นดาบต้นเกม Attribute Scaling มันอยู่ในเกรด D และความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่มันให้มาใน Passive Effects ถ้าจะอธิบายแบบเบื้องต้นนั่นก็คือดาบอุจิคาตานะนั้น มันจะมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหล ซึ่งการตีศัตรูติดเลือดไหลก็ย้ำกันอีกทีว่าเป็นการอธิบายเพียงแค่เบื้องต้นเท่านั้น เรายังไม่เข้าไปถึง Mechanics ในเรื่องของสถานะ Build Up หรือว่า Status Build Up สำหรับเกม Elden Ring ทีนี้ทางฝั่งของ skill สำหรับดาบอุจิคาตานะมันมีชื่อว่า Unsheath ซึ่งเมื่อเรากดใช้ skill ค้างไว้นั้นมันจะทำการเก็บดาบ ซึ่งณตรงนี้เราจะมีอยู่สอง option ที่เราสามารถทำได้ นั่นคือเราสามารถเลือกที่จะโจมตีเบา เพื่อเป็นการฟันดาบในแนวนอน หรือโจมตีหนัก เพื่อเป็นการฟันดาบในแนวตั้ง และเนื่องจากท่า skill ของดาบ Uchigatana มันเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างเร็ว การที่เราใช้กับโล่ที่ไม่มี skill ของมันเอง มันจะสามารถทำให้เรา transition ระหว่างการถือดาบกับโล่ ไปที่ skill ของดาบ Uchigatana ได้ และสามารถ transition กลับมาบล็อกด้วยโล่ของเราได้ ซึ่งการทำแบบนี้เมื่อเปรียบเทียบกับการถือดาบ Uchigatana สองมือนั้น มันจะทำให้เรามี option เยอะขึ้น ในการต่อสู้กับศัตรู เพราะการที่เราถือดาบ Uchigatana สองมือเพื่อใช้ skill ของมันถ้าโล่ของเรามี skill นั้น option ในการป้องกันตัวเราเอง มันคือการกระโดดหลบเพียงแค่อย่างเดียว แต่ถ้าเราถือดาบ Uchigatana และใช้กับโล่ที่ไม่มี skill นอกเหนือจากกระโดดหลบ เราสามารถบล็อกศัตรู และสามารถมี option ที่จะใช้ guard break หรือ skill ของดาบ Uchigatana ซึ่งการที่เรามี option ในเรื่องของการโจมตี และการป้องกันแบบนี้เพิ่มขึ้นมา มันเลยทำให้ดาบ Uchigatana เป็นดาบที่ใช้งานง่าย และมีประสิทธิภาพสำหรับต้นเกม เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Elden Ring กับวิธีการหาดาบ Uchigatana กับผมทาคาชิในวันนี้ไงขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมกันอย่าลืมกด like share คอมเมนต์ subscribe เดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนในวันนี้ กราบสวัสดีครับ